เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวย สภาพดีทำเลดีด้วยครับ มีเพื่อนบ้านอยู่แบบกระจายกระจายกัน ไม่อึดอัดไม่แออัดครับ วิวภูเขา ดินดีน้ำดีต้นไม้เขียวชอุ่มชุ่มชื่น ตัวบ้านก็สวย พร้อมอยู่ครับมี terrace ด้วยครับไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวกันชิลๆพื้นที่กว้างขวาง น้ำไฟสะดวกนะครับ พื้นที่ถึงหนึ่งไร่เลย ตัวบ้านขนาดหนึ่งห้องนอน พร้อมกับที่จอดรถ น้ำไฟพร้อมโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนครับวิวภูเขาสวยงามมาก เหมาะทำบ้านทุ่งบ้านสวนครับ มีที่หนึ่งไร่ครับปลูกต้นไม้ผลไม้ได้สบาย มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน มีเพื่อนบ้านไม่ไกลแหล่งความเจริญครับ ใกล้ที่ท่องเที่ยว แปลงนี้อยู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี เป็นเขตติดต่อกับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ น้ำไฟพร้อม เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งไร่ ตัวบ้านสภาพใหม่เลยนะครับ บรรยากาศดีโดยรอบ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ